JYP มาให้ได้เจอกันแน่นอนนะคะเมื่อกี้อาเจอมาแล้วบอกเลยว่าน่ารักแล้วก็เท่กันมากมากเลยนะคะเดี๋ยวตอนนี้ให้พี่ๆเตรียมอุปกรณ์กันก่อนเพราะเดี๋ยวเราจะเริ่มจากโฟโต้ไฮด์ก่อนเลยเราจะถ่ายรูปศิลปินก่อนเลยนะคะหาเริ่ถ่ายเจลลไปก่อนเลยมือถือกล้องนะคะพร้อมไหมพร้อมไหมเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วไปเจอกันเลยดีไหมคะอยากเจอกับน้องๆเลยใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันเลยกับวงดนตรีสากค่ย JYP e x t i n a r y Heroes ค่ะแล้ววัเซลล์ I'm <laughs> โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวขอทักทายแล้วก็ต้อนรับพี่ๆทุกคนนะคะเข้าสู่งานแถลงข่าวคอนเสิร์ต Exenary Heroes Break the Break World Tour in Bangkok อย่างเป็นทางการอีกรอบนะคะแล้วก็ยินดีต้อนรับเมมเบอร์ทุกคนด้วยเดี๋ยวให้น้องๆแนะนำตัวกับพี่ๆสื่อมวลชนอย่างเป็นทางการก่อนนะคะฝากคลาสสิคอินสตาแกรมเลยโโรบุนเข้ามาวันนี้เตาเริกอนเยให้นะบวันก่อนยนะคะโอเคะ 인사드리겠습니다. 둘 셋. We are heroes. 안녕하세요. Welcome to XZ Heroes Club. 아, 네. 어, 하나 둘 셋. 안녕하세요. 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 안녕하세 สวัสดีครับคอนดิตีผู้นำลีดอร์กรองคำเราคอนดิเรนนะคะเป็นลีดอร์ตีกลองนะคะเต็มกรองหมดเลยกำลังใจเลยสวัสดีครับผมจงซูเล่นคีย์บอร์ดคำจงซูนะคะคีย์บอร์ดค่ะสวัสดีครับผมเกาเล่นกีตารับำกาอ้นนะคะเล่นกีตาร์นะคะสวัสดีครับโอดุมผูเล่นอ่ะ สวัสดีครับผมโอเดรนคิวครับอเดรนะคะเล่นกีบอร์ดนะคะสวัสดีครับผมจุนฮันเล่นกีตาร์ครับจุนฮันนะคะเล่นกีตาร์นะคะสวัสดีครับผมน้องเมกจูนยอนเบสครับน้องเมกจูนยอนนะคะเล่นเบสนะคะน่ารักไหมตื่นเต้นแต่ก็ยังพูดภาษาไทยเก่งมากๆนะคะแค่วุ้งโง่เดียวจอร์นิชาราเชเนลแล้วก็ ทราบยังไงขอบคุณค่ะได้ไ <c oughs> <c oughs> เลยนะคะเจ้าบอกว่าปีที่แล้วนะคะน้องๆได้มาร่วมงานคอนเสิร์ตรวมที่ประเทศไทยด้วยแล้วก็งานนั้นยังเป็นงานต่างประเทศครั้งแรกของวงด้วยเลยนะคะ <c oughs> อยากรู้ว่ามากรุงเทพอีกครั้งในรอบหนึ่งปีเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้าง 작년에 태국에서 코인트 콘서트를 설명하셨고 그때는 여러분들의 첫 해외 활동이잖아요. 그리고 1년 만에 방콕을 다시 방문했는데 소감 어떠세요? 네, 작년에 저희가 이제 태국의 일정이 첫대뷔 후의 첫 일정이었거든요. 그래서 더 뭔가 뭔가 기분이 좋기도 하고 기억에 많이 남는 일정이었는데 또 이렇게 다시 태국에 돌아와서 멋진 무대와 또 이렇게 좋은 자리에 설수 있어서 너무 감사하다는 말씀 드리고 싶습니다. ก็คราวที่แล้วที่มาเมืองไทยนะคะก็เป็นตารางงานแรกของพวกผมในต่างประเทศเลยก็เลยที่รู้สึกว่าพิเศษมากขึ้นแล้วก็ประทับใจมากๆเลยมีความสุขมากๆแล้วก็ปีนี้ได้กลับมาที่กรุงเทพอีกครั้งมาที่เมืองไทยอีกครั้งก็รู้สึกดีใจมากๆกแล้วก็วันนี้ได้มาเจอกับทุกคนในงานถาแถลงข่าวด้วยนะคะ แล้วก็เมื่อวานไม่แน่ใจว่าน่าจะเห็นกันไปแล้วนะคะเมื่อวานน้องๆได้ไปร่วมงาน The 3 3 r h s o u l Music Awards ซีนแบงคอกมาด้วยแล้วก็ได้แซงบนเวทีใสเตเดียมที่ใหญ่ที่สุดของประเทศเราเลยและที่สาคัญยังได้รับรางวัลวงดนตรีรางวัลแบนด์ไปด้วยนะคะต้องขออินดีด้วยแเดี๋ยวถามกันกนิดหนึ่งว่ารู้สึกยังไงบ้างนะคะคริปโอเจที่คุกเชเดสเตียมเอทอยลิทอกา่เางไรบรางนตระค 팬디산 가지 받으셨잖아요 축하드립니다 많이들 좋아해 나사 그럼 아빠도 무슨 이야기 좀, 좀 해주세요. 어 일단 저희가 그렇게 큰 스타디움 규모에서 무대를 하는 건 처음이었는데요. 어 처음에는 너무 크기도 하고 그래서 살짝 긴장을 좀 많이 했었는데 이제 또태국 빌런 직분들의 함성 소리를 듣고 바로 긴장 풀려서 또 되게 재밌게 무대를 했던 기분이있습니다 ก็เป็นครั้งแรกของพวกผมเลยทีไ่ได้แสดงบนสเตเดียมที่ใหญ่ขนาดนี้นะคะตอบแรกรู้สึกตื่นเต้นกังวลมากแต่ว่าพอขึ้นเวทีไปปุ๊บได้ยินเสียงเชียร์ของเวรเลนสชาวไทยก็เลยรู้สึกว่าโอเคไม่ตื่นเต้นแล้วแล้ก็ได้แสดงอย่างเต็มที่แล้วก็ประทับใจมากๆเลยนะคะโอเคทีนี้สเสร็จเมื่อวานก็ดีมากๆแล้วแล้วก็เรีอคชันแฟนก็ยอดเยี่ยมสุดๆเช่นกันนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นไม่ใช่แค่งานเมื่อวานนะคะวิลเลีชาวไทยหรือว่าแฟนๆชาวไทยเนี่ยตำนนังจะได้ไปสนุกกับเวทีของ t r a กซ d i ินาร h ฮีโรสเยอะไปกว่านี้อีกนะคะเพราะว่านุ่ๆกับังจะมาแสดงคอนเสิร์ตเดี่ยวในประเทศไทยเอ a กซ d i ินาร h ฮีโรส break the break world tour in bangkok นะแท่นเองกนาเองกนาีีะคะแลก็ทบิลเลร์อก 네, 네, 저희 태국에서 열린 단독 콘서트는 3월 31일 슈퍼레나 브라보, 브라보 BKK에서 열리게 되는데요. 이제 많은 태국 팬분들이 사랑해 주셔가지고 저희가 이렇게 무대를 할수있게 되었는데 그 기대에 응할수 있게 저희 열심히 준비해서 좋은 무대를 보여드리도록 하겠습니다. 감사합니다. เคนะ้องก็บอกว่าเดี๋ยวในวันที่31มดีนาะคมที่จะมาถึงนี้นะคะจะมีคอนเสิร์ตท,ที่ลตร i t o r Arena Bravo b r ว v o BKK ก็ต้องขอบคุณแฟนๆชาวไทยที่มอบความรักให้กับพวกเราเยอะขนาดนี้ทำให้พวกเราสามารถมาแสดงคอนเสิร์ตท,ที่เมืองไทยได้นะคะก็พวกเราจะตั้งใจแล้วก็ฝึกซ้อมเตรียมตัวกันมาอย่างดีเลยฝากทุกคนไปร่วงมงานคอนเสิร์ตกันเยอะๆเลยนะทีนี้อยากทราบว่าคนอนเสิร์ต Break the Break ทำไมถึงชื่อ Break the Break 공연명은 왜 브레이크 b r 레이 k 인가요? 한번 설명해주세요 네, 어, 저희 일단 투어명도 브레이크 b r 레이 k 인데요 저희 지난 b r e a 브레이크 b 브레이크에서 가져온 이름이고요 어, 가지고 있는 의미는 저희 엑티지가 이번 첫 번째 월드 투어를 통해서 이제 글로벌 밴드가 되어가는 그 과정을 겪고 있는데 그 세계로 뻗어 나가는 그 길에 있는 모든 것을 다 브레이크 하겠다는 그 의미를 담고 있습니다 ก็ break the break นะคะก็เป็นชื่อเพลงไตเติ้ลที่ผ่านมาเป็นชื่ออัลบั้แล้วก็เป็นชื่อทัวร์ของพวกเราด้วยคือพวกเราเนะี่ยอยากจะออกไปหาแฟนคลับทุกคนไปนเป็นวงแหนระดับ global แล้วก็อะไรก็ตามที่อยู่ข้างหน้าพวกเราเราจะ break เราจะพันทลายให้หมดเลยเราจะออกไปให้สู่วงการโลกเลยนะคะ <목소리> <목소리> 이앨이나추어고 싶은지 살짝 요 어, 저희가 공통적으로 다 제일 곡이라고 말할 수 있는 플루토라는 곡이 있는데요.

แล้วก็ฝากบอกเลยว่าเดี๋ยวถ้าได้ไปฟังในคอนเสิร์ตแบบไลฟ์นะคะจะได้รับเอเนอร์จีไปจัดเต็มกว่านี้อีกเชื่อว่าเดี๋ยวถ้ามีแบบว่าแสงสีเสียงลอลังการครบไหเนี่ยจะต้องขนลุกกันอย่างแน่นอนนะคะแ้าจะรอไม่ได้แล้วจริงๆกับ คอนเสิร์ตที่ไทยนะคะแต่ว่าก่อนที่จะมาที่กรุงเทพเนี่ยสืบทราบมาว่าเดี๋ยวน้องจะมีไปทั้งจาการ์ตาไทยเป็มานิลาด้วยแล้วก็ช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยมีจัดคอนเสิร์ตที่กรุงโซนะคะถึง3วันเลยด้วยกันแล้วก็มีไปทัวร์ครั้งแรกที่ยุโรปมาด้วย6เมืองเลยเลยนะคะคือไปกันมาเยอะมากๆเลยอยากจะรู้ว่าระหว่างที่ไปทัวร์มาเนี่ยมีเรื่องราวอะไรประทับใจอยากจะมาเล่ากันบ้างไหมบ้านก็คอนเอิร์ตเพลงรีบไปก็ชิมันก่อนในจาการ์ตา 타이베이, 그리고 마닐라 공연까지도 있고 그리고 지난 12월에 4일간 서울 공연도 하셨고 유럽 투어까지도 하셨고 그게 많이 하셨잖아요 에피소드 많을 텐데 하나만 하나 정도를 들려주세요 어, 일단 저희가 월드 투어를 통해서 좀 이제 세계의 귀신 들려주 분들과 함께 뛰어놀 수 있는 기회가 생겨서 너무 행복하고요 그리고 가장 기억에 남는 에피소드로는 이제 어떤 지역을 가면 은 그 지역에 계신 분들만의 콩 유도법이 있더라고요. 그래서 어떤 분들은 노래를 부르시거나 아니면 이렇게 발을 막 부르시는데 되게 특별한 그런 이제 경험들을 하면서 아, 되게 재밌었다는 기술로 가습니다 เอาจริงล้วก็คือได้ไปหลายๆเมืองมากเลยแล้วก็สิ่งที่ประทับใจก็คือในแต่ละเมืองเนี่ยแฟนๆจะมีวิธีการสนุกไปจากคอนเสิร์ตเนี่ยไม่เหมือนกันคือแต่ละที่ก็จะมีแบบว่ารูปแบบพิเศษอย่างบางที่ไปถึงเขาก็จะร้องเพลงตาม่างๆหรือว่าบางที่ก็จะแบบกระทึบเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปแต่ละที่ก็จะประทับใจมากๆเลยอนะ่ะเนาะเดี๋ยววันต้องลองมาดูว่าที่ไทยจะสนุกขนาดไหนถ้านผู้ชมในดอมช่องพววุ่งนแฮชชิโก้อเต๋้างบนด้วยเฉลียวเดี๋ยวลองนองดูนะคะโอเคทีนี้ ในเมื่อเป็นโมราทัวร์ครั้งแรกหลังจากเดบิวนะคะแน่นอนว่าน้องๆเนี่ยต้องเตรียมตัวกันเยอะมากๆ,ๆแน่เลยอยากจะรู้ว่า

어 일단 평소에도 이제 다방면으로 저희에게 많은 조언을 해주셔가지고 항상 해주셔가지고 항상 감가, 감사하게 감 생각을 하고 있었고요. 또여배이형과 연케형과 이 같은 모델을 있셔서 저는 정말 영광스럽고 재밌었던 실현이었던 것 같습니다. ก็ปกติแล้วพี่พีเรซิกก็จะให้คําแนะนําพวกเราในหลายๆด้านอยู่แล้วนะคะก็รู้สึกขอบคุณมากๆแล้วก็ล่าสุดวันนี้ได้มีโอกาสไปขึ้นเวทีเดียวกันด้วยกับรุ่นพี่ยองเคนะคะก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆแล้วก็สนุกมากๆเลยค่ะแต่ยินแท่นี้ก็อยากให้มีนาคมรีบมาถึงเร็วๆแล้วนะคะท่ามอันนี้ว่าจะมกิดเอร์เราบังคับช่

저희 이렇게 잘생기고 노래 잘하는 친구들이 정말 재밌게 뛰어놀 겁니다. 그리고 이제 저희와 함께해 주신다면 정말 잊지 못할, 평생 잊지 못할 3월 31일 만들어낼 자신 있습니다. 재밌게 뛰어놀아요. 아, 어, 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 ถ้าเกิดว่ามาที่คอนเสิร์ตของพวกเราเนี่ยจะเจอกับเมมเบอร์ทุกคนที่ทางหน้าตาหล่อเหลาแล้วก็ร้องเพลงเก่งเล่นดนตรีเก่งไปด้วยมากระโดดมาสนุกไปด้วยกันนะครับในวันที่31มีนาคมนะครับเดี๋ยวจะรอทุกๆคนอยู่เลยเมื่อกี้พูดเองก็เปิดเองเนาะ <c oughs> ทีนี้อยากให้ชวนพี่ๆสื่อมวลชวนบ้างให้พี่ๆเนี่ยไปดูกันด้วยเหมือนกันอ้อนกันหน่อยเนาะคือเราเนี่ยยกที้เคชเนินโมเดิรเบเชุ่นเนินตัวบ้านที่มากกว่าทาาันเรา 한마디 말드릴게요네 오늘 이렇게 감사한 자리에서 저희가 이렇게 좋은 기회로또 인터뷰를 할수 있게 돼서 너무 영광이었고요. 여기 계신 분들 도 3월에 저희 콘서트에서 다시 한번 만나뵐 수 있었으면 너무 좋을 것 같습니다. 그럼 오늘은 기회를 많이 니다 마져서 피피 루크로 나가탈 카운티 나카 라고 왕와또 내자 빛이 농콘 내년 3월에 둘 뜻이 나카 마루 풀퐁간열열 뜻이 나카 티니 이니 쉘와벤샷 피피 루크로 나카 라 마이 팀 베이스 타이틀이

또시하즈 누다 형들 많이 많이 와주세요. <가 expressed> 어, 많이, 많이 네, 티즈한테 너무 좋아하는 겁니다. 한번말여한명 푸디어 있어 피피 타이 빌언스 피피 타이 빌언스 떠나가나. 나가나만큼만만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 만 ทีกคนเดินขึ้นมาดูชมกันแล้ฮลโลก้องแล้วก็พูดด้วยกันนะโอเคฮ่ลโ้องฮัหกงันโหลก้งัลโหลกัลนหลต้องฮัลโหากงัลโลก้องัหก้องัหลกัลนหล้องมาหากันนะมกันสำคัญองัองกอั้อฮกั รายละเอียดต่างๆของการคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นผังที่นั่งสิทธิพิเศษราคาบัตรต่างๆนะคะจะประกาศทางแอคเคานต์โซเชียลมีเดียทุกช่องทางเลยของ BNJ เร็วๆนี้แล้วก็วันเปิดจำหน่ายบัตรจะเป็นวันเสาร์ที่3กุมภาพันธ์นี้นะคะทางไทยพิเกตเมเจอร์ก็ฝากทุกๆท่านนะคะแฟนๆแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยรอติดตามกันด้วยนะคะงั้นสุดท้ายนี้เดี๋ยวก่อนจะมากันไปเดี๋ยวให้น้องๆพูดอะไรบอกลากับพี่ๆสือ่อมวลชนหน่อยนะคะโรเมบาจิมาโกรุ้กึ้นซาสันติเดซีบั๊ก 네, 어, 저희 엑시너리 루즈가 약 1년 만에 다시 이렇게 태국을 방문하게 되었는데요. 어, 그때와 변함없이 이렇게 또 따뜻하게 맞이해 주셔서 진심으로 감사드리고요. 저희 곧 이제 태국 콘서트로 돌아올 테니까 많은 기대 부탁드리고 그때까지 저희 도 열심히 준비해가지고 돌아오겠습니다. 감사합니다. 지금까지 엑시너리 루즈였습니다. 건강합니다 รอบประมาณ1ปีนะคะก็ทุกคนเนี่ยต้อนรับกันอย่างอบอุ่นเหมือนเดิมเลยรู้สึกประทับใจเหมือนเดิมแล้วก็ดีใจที่ได้มาเจอกับพี่ๆทุกคนนะคะก็เดี๋ยววังว่าจะได้เจอกันที่คอนเสิร์ตด้วยอยากฟังอีกสักหน่อยดีไหมถ้าเรื่องน้ำมอทัวร์คันนั้นมาตีตัดสิเกลเดียวเราจะได้เจอจากพี่ๆทุกคนนะคะก็เดี๋ยววังว่าจะได้เจอกันที่คอนเสิร์ตด้วยอยากฟังอีกสัก I g o 다른 멤버도 한 o u n g t e 저희가 저번, 작년에 a t it 을 s There's my own, kill y o 그래서, 정말 태국에 다시 와가지고 많은 추억들을 또 재밌게 즐길 수 있을까 기대하하왔왔데이이에에역 역시 은은분이이응원해해주시 많은 은사을주주셔지지고 저저가지고갑니다감사합니다까บอกว่าป yes, ีที่แล้วตอนที่มาเมืองไทยเนี่ยก็ได้มีความทรงจําดีๆกลับไปเยอะมากแล้วก็รอบนี้ที่ก่อวิจัยเมืองไทยเนี่ยก็คิดอยู่เหมือนกันคาดหวังอยู่เหมือนกันว่าจะมีความทรงจําที่ดีขนาดไหนกลับไปอีกแล้วก็แน่นอนเลยถึงแฟนๆชาวไทยทุกคนนะคะให้การต้อนรับอย่างนี้แล้วก็มีแต่ความทรงจําดีๆกลับไปท่านคุณพอยสายเหรอจะมาักโรอีกหนึ่งคนแล้วกันนะคะอ๋อ작년 이번에 네, 이래서 이제 훨씬 성장한 모습을 보여 드려야겠다고 다짐을 했었는데 요. 이번 3월 달에 저희 콘서트에서도 많은 분들이 오셔서 저희가 얼마나 성장했는지 보실 수 있었으면 좋겠습니다. 많이 기대해 주시고 많은 사랑 부탁드립니다. 감사합니다. 고갱감. ก็ตั <S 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 ้งแต่ปีที่แล้วนะคะพวกเราก็ตั้งใจกันไว้ว่าพวกเราเนี่ยจะต้องพัฒนาไปยิ่งกว่านี้อีกแล้วก็ปีนี้เนี่ยก็แน่นอนพัฒนาขึ้นอยู่เรื่อยๆแล้วก็อยากจะให้ทุกๆท่านมาดูกันเองเลยที่คอนเสิร์ตเดือนมีนาคมว่าพวกเราตอนนี้เก่งขนาดไหนแล้วนะคะฝากมากันเยอะๆด้วยนะคะโอเคพี่พีทุกคนวันนี้ขอเี็งปรบมือปรบลายน้องๆด้เยค่ะไปทำงานทุกท่านในเดน้ จะก็รอนะคะ็นกำลังจะให้กับน้องๆ HDNary Heroes ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมว่าสามารถได้เจอกับน้น <Bye. S 1> นองได้ใ <Bye. S 1> นวันที่30มีนาคมที่จะถึงนี้นะคะ bye bye. ไปไปค่ะไปไปค่ะแน่รักแล้วก็เท่แล้วก็เก่งกาจกันอย่างมากแน่นอนเลย